เที่ยวตลาดนัดกลางคืน บ้านผู้นาย <laughs> เขาเปิดตลาดนัดกลางคืน ในช่วงนี้ก็ประมาณ 20 นาฬิกาแต่คน <laughs> ที่นี่เขาไปละหมาดถึงละหมาดเสร็จเมื่อเขาจึงจะมาเที่ยวกัน นี่เป็นคนอิสลามทั้งนั้นเลย เที่ยวกันก่อน คนก็มีไม่ค่อยมากอะไรของก็มากเลย ก็ได้ใช้ได้อะไรกัน ของ ปิดหมดแล้วอ่ะ <laughs> เป็นไม่วิ่งเลยอ่ะ <laughs> เอาใส่ให้วิ่งเลยใส่ให้วิ่ง เออ เอาถอยหลังชนกันแล้วถอยหลังชนกันแล้ว <laughs> เอาไป ไป <laughs> ไปก็ไปเอา <laughs> เอาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เนี่ยของเด็กเล่นมีกันทั้งนั้นน่ะ ของเด็กของอะไร เอ้ยออกมาแล้วไหม ออกมาแล้วไหม โอ้โอ้หลอกเหงือ เรื่องลงไปอาบน้ำมานั่น <laughs> เหงื่อจะซึกหมดเลย เดิน นี่ตักเดียวเนาะ ไล่สดแต่แม่ค้าตักเดียววะเขาบีไหมวะ ไม่บีเนาะ เนี่ยเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย สาวๆก็มาซื้อเสื้อผ้า <laughs> งามๆ <laughs> หาตักชุดกันอยู่นี่ แต่วันนั้นมา เสื้อผ้าสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยของแม่ค้า ไม่ว่าเสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาว สวยงามๆไหม เสื้อผ้างามๆสวยๆทั้งนั้น กี่บาทวะราคา ราคาตัวเท่าไหร่ ตัวไหร่ สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยเด็กๆมาหลายมาหมุน <laughs> นี่ มัน หลายเด็กๆหลาย เนี่ยร้านขายของขายข้าวขายไก่ทอดนมหวานนมอะไร นมหวานนมหวาน
เอาได้กันแน่ ฮะ
<laughs>
ไปเลยไปเลยนะ นี่
ร้านขายเสื้อผ้าขายถ้วยชาม ขายเกลือขายอะไรแม่รองเท้าอะไรมีหมดเลย มา ของกินของใช้แม่ค้าเปิดตลาดนัด ขายของก็เปิดแต่5 โมงเย็นถึง 22 นาฬิกา เสื้อผ้าของใช้ของอะไรมีมาก ตลาดนัดบ้านๆ ร้านขายขนมขายอะไรจอด ขายรถขายรถขายรถ ขายกันหมดเลยเนี่ย ตลาดเช้า นี่ก็เปิดตลาดนัดกลางคืนบ้านๆเขา ของเด็กเล่น กลางคืนกลางค่ำกลางคืน ขายนมขาย ขายของขายหนมของเด็กเล่นม้าหมุน ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วย เปิด มาถ่ายทำตลาดนัดบ้านผู้ใน ตำบลผู้ในอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาก็เปิดตลาดนัดกัน สวัสดีนะครับ